ข้อสุดท้ายแล้วนะ ท้ายแล้วก็คือข้อ16นะเขาให้ absolute value นะคือค่าสมบูรณ์เนี่ย ของ a เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ3นะแล้วก็ m และ m เล็กและ m ใหญ่เนี่ย คือว่า m เล็กเนี่ยเป็นค่าน้อยสุดนะแล้วก็ m ใหญ่เป็นค่ามากสุดนะจาก ไอ้นี่20ส่วนด้วย4ลบ square root 9ลบ a กำลัง2นะ แล้วถามว่า m เล็กบวก m ใหญ่มีค่าเท่าไหร่นะเริ่มต้นพุทธก็ต้องมาเข้าใจอีกก้อนนี้ก่อนในก้อนเนี้ย เนี่ย ค่าสมบูรณ์ของ a มีค่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ3นะเอางี้ก่อนถ้าเท่ากับก่อนนะถ้าเท่ากับเนี่ย เดี๋ยว เท่ากับนะ มันก็จะเป็น คือ f a เนี่ยมีค่าเป็น3ใช่ป่ะ a มันก็จะมีค่าเป็นลบ3กับ3ถูกป่ะ คือมันเป็นได้สองค่าไง ก็คือณตำแหน่งที่ลบ3กับ3เนี่ยคือใช้ได้ถ้ามันเป็นเท่ากับเฉยๆนะ แต่ถ้ามันมีน้อยกว่าปุ๊บเนี่ยมันก็คือระหว่างนี้ไงเข้าใจป่ะ เป็น2ได้เป็น1ได้เป็น0ได้เป็นลบ1ได้เป็นลบ2ได้แล้วบางเนี่ยคือทศนิยมก็ใช้ได้หมดเลยนะ แล้วเขาไม่ได้บอกว่าเป็นจำนวนเต็มถูกป่ะมันก็ใช้ได้หมดเลยมันก็จะแปลค่าได้ ตั้งแต่ลบ3ถึง3นั่นเองนะอันนี้คือเป็นหลักของมันก่อน ทีนี้เราก็มาเริ่มต้นจาก ความเข้าใจตรงนี้เอามาเขียนเลยA เนี่ยมันน้อยกว่า หรือเท่ากับ3แต่มันมากกว่าหรือเท่ากับลบ3เนี่ยก็คือแปลค่าได้ช่วงเนี้ยเบิร์กก็มาตั้งเลยปึ้งแล้วเราก็ ค่อยๆแต่งเหมือนเดิมนะให้มันเป็นอันนี้ให้ได้ นะก็เอามายกกำลังสอง นะ นี้ คือค่าพวกนี้มันยกกำลังสองเนี่ยยังไงมันก็ไม่ติดลบแน่นอนคือมันน้อยสุดคือต้องเป็นศูนย์นะเพราะนั้นเนี่ยมันก็คือน้อยสุดเป็นศูนย์เห็นปะแต่มากสุดเนี่ยไม่ว่าตรงไหนมายกกำลังสองเนี่ยมันก็คือเป็น9อ่ะเต็มที่แล้วมันจะเกิน9ก็ไม่ได้ก็คือสูงสุดเนี่ย9ต่ำสุดคือ0ก็คือ a กำลังสองก็เลยเป็นเหตุผลว่ามันจะต้องอยู่ในช่วงนี้ไง0ถึง9เข้าใจป่ะ เราก็เอาลบคูณตลอดเนี่ยเพื่อจะทำไมต้องเอาลบคูณก็ไอ้นี่ไงมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นลบไหมเห็นลบไหม เราก็เอาลบคูณตลอดไง เอาลบคูณตลอดคูณศูนย์ด้วยนะคูณซ้ายคูณกลางคูณขวา คูณนี่คูณซ้ายคูณกลางคูณขวาคูณซ้ายในศูนย์เท่าเดิมคูณกลางก็เป็นลบ a กำลังสองคูณขวาก็เป็นลบ9แต่เครื่องหมายคูณต้องสลับ นะอย่าลืมนะจากน้อยเป็นมากจากมากเป็นน้อยนะสลับปุ๊บโอเคได้นี้มาเข้าใจว่า เสร็จแล้วเราก็สลับที่นิดนึงเพราะส่วนใหญ่แล้วอสมการเนี่ยเราจะเขียนแบบเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าที่เราจะเขียนแบบนี้มันไม่ค่อยนิยมมันงงนะเราก็เปลี่ยนให้เป็นอย่างนี้ก็เอาลบ9ไว้ซ้ายเอา0ไว้ขวาแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะ จากนั้นเราก็เติม9เข้าไปคือการบวกเข้าไปนะทั้ง เข้าไปทั้ง3จุดเลยนะซ้ายกลางขวา 9บวกเข้าไปเป็น0อันนี้9บวกเข้าไปก็เป็น9ลบ a กำลังสองเอา9บวก0ก็เป็น9เห็นไหมค่อยๆแต่งไว้เอารูทข้อเข้าไปเห็นปะก็จะเป็น รูท0ได้0รูทตัวนี้ก็ข้อเข้าไปเป็นรูท9ลบ a กำลังสอง ข้อที่9ก็เป็น3นะคล้ายๆใกล้เคียงนะมีลบอีก เอาลบคูณเข้าไปก่อน ลบคูณ ลบคูณนะ ลบคูณตัวนี้ได้0ลบคูณตัวนี้ได้ลบ3ลบคูณตัวนี้ได้ลบรูท a ลบรูท9ลบ a กำลังสอง แล้วเครื่องหมายต้องเปลี่ยนนะอย่าลืมนี่เห็นไหมเมื่อเปลี่ยนเห็นไหม จากน้อยเป็นมากเห็นไหม พอเปลี่ยนเสร็จพอเปลี่ยนเครื่องหมายเสร็จก็จัดรูปใหม่ให้เป็นอันนี้ ได้ดูง่ายเอาลบ3ไว้ซ้ายเอา0ไว้ขวาแค่สลับเครื่องหมายนะ จะได้ดูง่ายขึ้นนะจากนั้นก็4บวกเข้าไปบรรทัดนี้จากบรรทัดนี้นะเอา4บวกเข้าไปลบ3บวก4ก็เป็น1 0บวก4ก็เป็น4เท่าเดิมแล้วก็ตัวนี้ก็4บวกเข้าไปก็เป็น4ลบ square root 9ลบ a กำลังสองเห็นไหมอีกก้อนนี้ก็คือก้อนที่โจทย์ อยู่ด้านล่างไอ้ตัวนี้ไม่ได้โจทย์ถามนะโจทย์เหมือนกันเห็นปะ แล้วก็อย่างนี้ นี่ไอ้เนื่องจากข้างบนมันมี20เห็นไหม เราก็เอา20มาตั้ง20มาตั้งคือเดิมตรงนี้มันไม่มีเดิมตรงนี้มันไม่มีเดี๋ยวเอางี้ก่อน เดิมไม่มีเอา20มาตั้งเห็นปะ แล้วคุณก็หารด้วย คือเข้าใจป่ะเลขเนี่ยคือ4มันมากสุด4มันมากสุด1มันน้อยสุดแล้วไอ้ค่าตรงกลางเนี่ยมันก็จะแปลค่าได้ระหว่าง1กับ4อาจจะเป็นเลข2เลข3เลข 3.5 อะไรเงี้ยคือโดยหลักธรรมชาติคณิตศาสตร์อยู่แล้วถ้าตัวที่น้อยสุดหารเนี่ยมันจะมาก พอถ้าเอา1เนี่ยไปหาร20มันก็จะมากสุด มันก็จะเป็นค่าที่มากสุดไงแต่ถ้าเอา4ไปหารเนี่ย4มันเป็นค่ามากถูกป่ะพอไปหารปุ๊บมันก็จะให้ค่าน้อยสุด นะส่วนตรงนี้ก็กลางๆนะก็ ใส่เข้าไปอย่างนี้ เห็นปะ เนี่ย4มันเป็นตัวมากไงพอไปหารตัวหารยิ่งมากมันยิ่งน้อยไงมันก็เลยกลายว่าคือเครื่องหมายก็ต้องเป็นอย่างนี้ถูกป่ะ ก็20ส่วน4 20ส่วน4ก็ได้5 20ส่วน1ก็ได้20ตัวนี้ก็ลอกลงมานี่คือคำตอบนั่นเองเนี่ยตรงกันตัวนี้คือคำตอบป่ะ ตัวนี้คือที่โจทย์ถามไงใช่ไหม ก็จะเป็น5นะ น้อยกว่า หรือเท่ากับตัวนี้ไอ้ตัวนี้ก็น้อยกว่าเท่ากับ20นะก็เป็นค่าน้อยสุด5นะ20ก็เป็นค่ามากสุดค่าน้อยสุดคือ m เล็กค่ามากสุดคือ m ใหญ่ก็มารวมกันก็จะเป็นเท่าไหร่5บวก20ก็เป็น25ตอบแล้ว นะนี่ก็ตอบ25เลยนะอ่ะโอเคนะ